เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม Router และตอนนี้อยู่ใน Terraria Master Mode กันนะครับนะ วันนี้เราจะมาทุบไอ้นั่นไงอะไรอะที่มันอยู่ใน biome Corrupt แล้วก็ Crimson น่ะนั่นเดี๋ยวเราจะไปทุบมันกันไปกันเลยปะเราจะหาแร่ของ hard mode นะจะหาปีกด้วยไหมแต่ก็ขี้เกียจหาอยู่ดีนะนี่ไงแท่นบูชาไอ้เชี่ยกูยังไม่ได้ทุบเลยไปไกลๆกูก่อนไอ้เหี้ยมาทุบ อันแรกโคตรแหลกเลย มึงก็เยอะเกินไปไหมไอสัตว์ชุดเกราะกูยังกระจอกอยู่เลยเนี่ยไอ้เหี้ยตัดไปตอนเช้าครับให้กูมองเห็นได้ง่ายกว่านี้ก็แล้วกันตอนเช้านะตัดไปเลย โอ้ยเช้าแล้วนี่มัน6 โมงแล้วนี่หว่าไปเดินไปมันไม่สนลูกใครแล้วกูก็จะทุบแม่งเลยลงไปแบบไม่สนลูกใครครับน้องๆสนใคร เดินผ่าไปแบบไม่กลัวเหี้ยอะไรพอทุบเยอะๆเลย จะได้มีไอ้นั่นเยอะๆทุบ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  ร้อยแล้วแค่นี้ก็เยอะพอแล้วโอเคเราจะไปตามหาแร่ที่มีชื่อว่าอะไรสักอย่างดูกันไทเทเนียมพาราเดียม แมทชิลพาราเดียมแมทชิลไทเทเนียมโอเค ไทเทเนียมมันเป็นของสายเวทไม่ลืมแล้วครับไอ้นี่มา โอเคเยอะพอตัวและทองหมดไปลงไปขุดแร่กัน นี่ไงพาราเดียมเก็บมาเก็บมาทำไมต้นพวกนี้มันไม่โตให้กูเลยวะก็ปล่อยทิ้งไว้นานแล้วนะแม่งนานมากแล้ว จริงๆถ้าจะเป็นแบบให้มันเป็นแบบ แร่ที่แบบเป็นทางเคมีหน่อยใส่อุ้ยเยี่ยมไปมันก็เป็น ทางเคมีแล้ว อินิเซียมอัลโมเนียมอะไรสักอย่างกูใส่ซื้อมั่วๆนะเนี่ย ไอ้เหี้ยอู้โอ้ โอ้ไม่กูด ไอ้ชินี่แม่งแรงชิบหายพ่อมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกลับบ้านดีกว่ากูได้100 ชิ้นละครับแร่พาราเดียมมา โอเคครับที่ขุดได้ชุดเกราะพาราเดียมเป็นชุดของสาย melee โอเค ปึ๊บได้ที่ขุดมาโอเคไปต่อไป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 ขุดแร่แมทชิวกันนะครับ เอาประมาณ80 ก้อนก็ได้แล้วล่ะไม่ต้องเอาเยอะเอ้ยแต่แมทชิวต้องเอาหลายหลายนะ ไอ้เชี่ยกูลงกดโอ้โหชิบหายแล้วกูต้องเดินลงใหม่กูต้องใช้เยอะด้วยนะไม่ใช่ใช้น้อยๆนะเอ้ยไอ้เชี่ย น้ำยากู โอ้ยเหี้ยโคตรรำคาญทำไมใต้บ้านกูต้องมี jungle ทั้งที่ biome jungle มันห่างกับบ้านกูตั้งเยอะ ไอ้ควยเอ้ยแต่มันชิวมันหายากไม่พอแม่งมีน้อยด้วย โอเควาร์ปกลับมึงมีของดีกูซื้อไหม แบบปืนซาพินาเตอร์อะไรประมาณนี้ จะดีมากเลยมึงไม่มีเชี่ยอะไรดีเลยอันนี้คืออะไรวะเนี่ย melee starter defense นะ dark to and you กูอ่านไม่ออกอันนี้คืออาหารเหรอ กูว่าแล้วไงไอ้เหี้ยอาหารจริงๆด้วยครับมา ครับแท่น Anvil Metal มาเอามาแทน Anvil เหล็กเนี่ย วางไปโอ้ pickaxe ไอ้นี่มา ลกชิบหายตัวกูเอาของไปขายแป๊บ ลงไปขุดหาแร่อันนั้นกันไทเทเนียมไทเทเนียมนี่ไงแร่ไทเทเนียม นี่แร่ไทเทเนียมดูให้ออกนะครับ คนเล่นยาวนานเท่านั้นถึงจะดูออกว่าแร่อะไรเป็นแร่อะไรเพราะว่าตอนที่ผมเล่นใหม่ๆเนี่ย กูก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะครับ ไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำว่าโอ้มันเล่นไงวะตายกูตาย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  อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ บ้านกูเรียกว่ายิงฟรีคือมันทำอะไรก็ไม่รู้ มันว่าไปแล้วก็จมน้ำไปติดที่เดิมไอ้โง่เอ้ยก็ตีฟรีตรงนี้แหละขุดไทเทเนียมต่อ กูแค่จะมาขุดไทเทเนียมมึงอย่ามาเยอะได้ไหมไอ้เหี้ยใช้ปืนเชี่ยนี่แหละยิงมันไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็คงตายเอง โอ้โหคือมึงตายยากเกินไปไหมไอ้เหี้ย กูต้องดูหน่อยละ มึงมันโหดแค่ไหนเนี่ยนี่ไง เอ้ากูฆ่ามันเลยนี่หว่าแต่ทำไมไม่มาโชว์เลือดให้กูดูเลยว่ามันมีกี่เลือด ไอ้เหี้ยนี่ซ้ำศพไอ้สัตว์นี่ได้มา90อันเราต้องเอาแบบขุดเตาเผาตัวนี้มา ขุดดีไอ้สัตว์ขุดเหี้ยอะไรของกูเนี่ย แล้วคาเป็นเตาเผาแค่นี้ หลังจากนั้นเราก็วางไปเลย แล้วเราก็จะเผาไทเทเนียมได้ แต่มาแค่นี้ที่ขุดไทเทเนียมกูยังไม่ได้เลยสัตว์อยากร้องบวกแม็กมานานตั้ง100ไอ้สัตว์มึงเยอะเกินไปไหมวิธีการลงแบบใหม่คือลงแบบค่อยๆขึ้นมากูมาหาไทเทเนียมกูคือบ่เห็นไอ้สัตว์ เกมขี้งกกูได้นี่เห็นแต่ผีไอ้สัตว์เอ้ย ไทเทเนียมกูไปไหนเหี้ยกูไปทุบเพิ่มดีกว่าวะทนไม่ไหวแล้ว โอ้โหกูมาจะถึงกูก็เลือดจะหมดตัวแล้วไอ้สัสกูเหนื่อยไอ้เหี้ย นี่ไงไอ้สัตว์ ทุบไอ้เหี้ย เบอร์หนึ่งเหี้ยอะไรมาแต่ไหนเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย เบอร์หนึ่งยังอยู่นี่บักฮางเอ้ย ไทเทเนียม มวนเนาะเขากำลังหาเสียงกันแต่กูก็ไม่อยากฟังอะมันมาบ่อยเกินไปแล้วไอ้เหี้ย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแมทธิวแล้วก็ ไทเทเนียมโอเคกูบอกเลยนะว่าแค่นี้ไม่พอใจกูหรอกไอ้เหี้ย โอเคพอก็ได้ จัดลองลงไปหาไทเทเนียมอีกครั้งไทเทเนียมไปไหนหมดไอ้เหี้ย ดูสภาพโทรศัพท์กูแม่งไม่ไหวละ ไม่ไหวละไม่ไหวละไอ้เหี้ยกดแดบก็ไม่ได้เลยตอนนี้ มุดในนี้เลยไอ้เหี้ย แหลกเกินไปไหมไอ้ควยไอ้เหี้ย คือกูไม่เห็นไทเทเนียมไม่เห็น ไทเทเนียม โทรศัพท์กูแทบพังเนี่ยอันนี้ก็รูบี้ไอสัตว์ไม่ใช่ไทเทเนียมถ้าแบบนี้ผมต้องใช้สูตรสักหน่อยละคือถ้ากูไม่ใช้สูตรกูหัวร้อนแน่ไอ้เหี้ยใช้สูตรปั๊มของกันไอสัตว์ไป save ก่อนเหี้ยเดี๋ยวผมจะปั๊มของแป๊บหนึ่งนะครับนั่นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับดีนิ้ว เอาละผมได้ไปปั๊มมาเรียบร้อยเนี่ยก็ได้มา400กว่าแท่งโอเคกูสบายใจกว่าเดิมโอ้ย ดีจังเลยไอสัตว์ในการปั๊มของที่ขุดพาราเดียมแล้วก็รองเท้า เสื้อหมวกเปลี่ยนชุดเกราะให้มันมาได้เวลาเก็บของใส่กล่องเหี้ยเดินไม่ลงสักที ชิบหายแล้วไอออฟคาตูเว้ยบ่แม่นไอออฟคาตูลู่ตัวนี้ ไอเชี่ยนี่มันเชี่ยอะไรเนี่ยมีแค่นี้อ่ะมีแค่นี้กูจะสู้เชี่ยอะไรมึงได้จบคลิปไอ้สัส